สวัสดีค่ะสำหรับท่านที่มีอาการปวดสะโพกร้าวลงขานะคะ เจ็บที่แก้มก้นลึกๆ หาจุดกดเจ็บไม่เจอ เนื่องมาจากว่าพฤติกรรมที่ใช้อยู่นะคะ ยืนนานๆ นั่งนานๆ ขับรถนานๆ หากปล่อยทิ้งไว้ขาอาจอ่อนแรง และเล็กลีบได้ค่ะ ท่านที่มีอาการดังกล่าวข้างต้นนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ เพียงแค่ดูวิดีโอนี้ให้จบนะคะ เรามีทางออกให้ท่านค่ะ เชิญชมเลยค่ะ
ก
เออค่ะ
แล้วปวดจนกระทั่งว่ารู้สึกว่ามันมีปวดร้าวลงไปตามขาด้วย
อืม ค่ะ
จนมีอาการชาร่วมด้วยเลยครับ
ๆ
ตรงนี้เอาไปรักษามาหลายวิธีการเหมือนกัน
อืม ค่ะ
แต่อาการก็ไม่ดีขึ้นเลยครับผมตรงนี้ครับ
อื ม
ก็ซื้อยาแก้ปวดยาคลายกล้ามเนื้อหรือว่าไปนวดตรงนี้ครับ
อื ม อ๋อ ไปนวด มันรักษากันอยู่ที่ปลายเหตุ
ก็ตรงนี้นะครับได้เลยได้มารู้จักนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับที่ว่าตัวตัวของดีมาให้นะครับสองตัวนี้ผมได้ทานแล้วก็ทานไปชุดหนึ่งก็รู้สึกดีขึ้นเลย
อืมค่ะ ค่ะ
อาการที่มันรู้สึกปวดปวดตึงๆที่กล้ามเนื้อเนี่ยที่สะโพกเนี่ยดีขึ้นเลย แล้วก็อาการชาที่ผมเป็นมันก็เบาขึ้นไปเยอะด้วยเหมือนกันครับ
อืมค่ะ อืม ใช้ระยะเวลานานไหมคะ?
พอทานไป เดือนหนึ่งรู้สึกว่ามันเบาเบาไปจริงๆครับผมครับอาการทุกอย่างมันเหมือนกับเคลียร์ไปหมดเลยครับผมครับ
อืมค่ะ อื ม
ดิออฟฟิศอาหารเสริมเพื่อสุขภาพ บรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ลดอาการอักเสบของกล้ามเนื้อเนื้อเยื่อกระดูกข้อต่อเส้นเอ็น ช่วยให้สมองผ่อนคลายปลดปล่อยความเครียด สารสกัดจากดอกดาวเรือง สารสกัดจากบลูเบอร์รี่ สารสกัดจากชาเขียว สารสกัดจากรากขิง แอลกลูตามีน แอลไลซีน แอลคาร์นิทีน โคเอนไซม์คิวเทน ทอรีน สารสกัดจากโสม สารสกัดจากบินเบอร์รี่ อเลอไทด์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีส่วนช่วยบำรุงสมองและระบบประสาท สุดยอดสารสกัดนวัตกรรมที่คัดสรรอย่างมีคุณค่า น้ำมันปลา สารสกัดพรมมิ โคลีนไบทาเทต เบต้ากลูแคน แอลไทโรซีน โปรตีนสกัดจากถั่วเหลือง ทอรีน แอลซิสเทอีน แอลทีอานีน วิตามิน บี หก วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สิบสอง
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรีวิวที่ผ่านมานะคะสำหรับท่านที่มีอาการดังกล่าวที่ว่านี้ส้มขอแนะนำค่ะเซ็ตคู่นี้เลยค่ะ ดิออฟฟิศ และ อเลอไทด์ สนใจโทรมาสั่งซื้อสอบถามโปรโมชั่นนะคะ ได้ที่หมายเลขข้างล่างนี้นะคะ โทรมาเลยค่ะ ส้มรอรับอยู่นะคะ